ในขณะที่ หลายฝ่ายนั้นพยายามเสนอให้มีการปฏิรูปตำรวจนะฮะ แต่ปรากฏว่าล่าสุดนั้นนายโดนัลด์ทรัมป์ปฏิเสธ จะไม่มีการปฏิรูปนะฮะ จะไม่มีการตัดลดงบประมาณหรือว่ายุบกำลังตำรวจอย่างแน่นอน
อือฮึ
เขายืนยันฮะ ตำรวจทำหน้าที่ดีแล้ว
ค่ะ
และนายโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็บอกต่อนะครับกรณีที่มาร์ตินกูจิโน่ผู้ประท้วงวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยผลัก เขาเดินอยู่บนฟุตบาทเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็เนี่ยฮะ
อ่า นี่นี่เนี่ยค่ะ
ผลักลงไปแล้วหัวฟาดพื้นศีรษะฟาดกับพื้นเนี่ยนะฮะ
ปึกแล้วก็ล้มไปเลยนะนิ่งไปเลย
ล้มล้มไม่พอนะฮะดูเลือดสิฮะ เลือดออกมาตรงศีรษะเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
อ๋อ หัวแตกโอ้โห
ใช่ครับ ซึ่งนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับก็บอกว่ามาร์ตินกูจิโน่นี้เนี่ยเป็นผู้ที่ จัดฉากให้ตำรวจนั้นผลัก
อือหื
นะฮะ
อ
เป็นการจัดฉาก
ค่ะแต่ปรากฏว่าดูเหมือนว่าการให้สัมภาษณ์แล้วก็ทวีตของทรัมป์เนี่ยนะคะจะทำให้ผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กนั้นออกมาบอกว่าการเคลื่อนไหวของทรัมป์นั้นเป็นการ ลาดน้ำมันกลับเข้าไปในกองไฟนึกออกไหมคือเหมือนทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันแย่ลงนะคะแล้วก็เรียกร้องให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาขอโทษด้วย
อืม คือแอนดรูคูโอโมบอกว่าการทวีตของทรัมป์นั้นเนี่ยน่าสะอิดสะเอียนเพราะเขากล่าวหาชายคนนี้ว่าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มแอนติฟาก็คือกลุ่มที่นายโดนัลด์ทรัมป์ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยมีผู้อยู่เบื้องหลังก็คือกลุ่มแอนติฟาเนี่ยซึ่งคูโอโมก็บอกว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรเลย
อืม
ในช่วงเวลาของความเจ็บปวดและความโกรธโดนัลด์ทรัมป์กลับราดน้ำมันลงกองไฟ จริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะออกมาขอโทษไม่ใช่การที่จะมาราดน้ำมันลง ซ้ำลงไปอีกระลอกหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะคะที่รั้วของทำเนียบขาวนะคะบริเวณด้านนอกนะคะซึ่งอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีซึ่งเป็นเมืองหลวงของสหรัฐเนี่ยนะคะดูภาพค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะตอนนี้เต็มไปด้วยข้อความต่างๆนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะตอนนี้ผู้ประท้วงค่ะได้เปลี่ยนรั้วของทำเนียบขาวให้กลายเป็นเนี่ยค่ะ ลานแสดงศิลปะยิ่งใหญ่เลยคุณสถาพรค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าผู้ประท้วงจำนวนมากนะคะไม่พอใจ การเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะนี่ค่ะ โอ้โห
ส่วนที่เมืองมินนิแอโพลิสรัฐมินนิโซตาเนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดนั้นเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มผู้ประท้วงก็ออกอาการโกรธกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เนื่องจากว่า ไปพบว่ามีการส่งโดรนเนี่ยนะฮะเข้าไปสอดแนมกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะเป็นโดรนทางทหารด้วยคุณผู้ชม นะครับ ก็เลยไม่พอใจนะฮะบอกว่านี่เป็นการละเมิดสิทธิ์ของประชาชนและเรื่องนี้เองเนี่ยก็มีสสของพรรคเดโมแครตอเล็กซานเดรียคอร์เทสนะครับซึ่งเป็นสสหญิงที่อายุน้อยที่สุดเนี่ยนะครับก็มีการทำหนังสือถึงหน่วยงานของกองทัพสหรัฐ เพื่อที่จะถามถึงเรื่องนี้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไม
อืม
เขาถึงใช้โดรนเนี่ยนะฮะเป็นโดรนทางทหาร Predator Drone ซี บี ซี บี พี หนึ่งศูนย์สี่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยโดรนชนิดนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะใช้ตรวจการเส้นทางชายแดนของรัฐนะฮะ แต่ว่านี่เอามาตรวจสอบผู้ชุมนุมมันไม่ใช่โดรนแบบที่เราเห็นขึ้นไปบินถ่ายภาพที่เราเห็นกันบ้านเรานะคุณผู้ชมดูโดรนทางทหารเนี่ยลำหนึ่งสักกี่ร้อยกี่พันล้าน
ใช่ใช่ ค่ะดูผ่านๆใครไม่รู้นึกว่าเครื่องบินนะ
ก็นึกว่าเครื่องบินแหละครับ
<laughs>